กศน.ตำบลป่งไฮ สังกัดกศน.อำเภอเซกา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ด้วยความยินดียิ่ง ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ครูมีการจัดการเรียนการสอน โดยจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามนโยบายของสำนักงานกศน.และตามแผนปฏิบัติการของกศน.อำเภอ และกศน.ตำบลอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลคนดีศรีเซกา ด้านครูส่งเสริมการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส และสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่เป็นระบบออนไลน์ มีการจัดกิจกรรมที่โดดเด่น โดยการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ที่จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครที่ส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการดำเนินการจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในระดับพื้นที่ของกศน.ตำบล ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัล จากการร่วมมือส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนสามารถพัฒนาตนเองและชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลองการพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอด เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน กศน.ตำบลป่งไฮ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ